ครับวันนี้มาชม พุดผาบอนไซครับผมพุดผาดอกหอม มี ดอกสวยครับดอกหอมด้วย มีสองต้นครับรอบนี้มีสองต้น แล้วก็ต้นตะโก บอนไซไซส์ใหญ่ครับผม ตะโกลีลาย แล้วก็ต้นมั่งคั่งครับผม มั่งคั่งหรือต้นแปะ ต้นใหญ่ๆครับสูง2 เมตร ตัวนี้20,000ครับผม ตัวนี้ตะโก 15,000ครับผม บุตรผาไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ตัวนี้10,000ครับผม ใหญ่จริงๆ สวัสดีครับ